เข้ามาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ลงทะเบียนขอรับรองหนังสือ เดินทางเข้าประเทศไทย ทางอากาศ เราก็เข้าไปเลยค่ะสำหรับคนไทย เข้าไปสำหรับคนไทยก็คือโปรดศึกษาขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับผู้มีสัญชาติไทยนะคะ อันนี้จะเป็นวิดีโอซึ่งวิดีโอที่เขาจะมีมาให้เราก็คือว่าจะเร็วมากไปกรอกเอกสารกัน อันดับแรกเลยแล้วก็คืออ่านรายละเอียดให้ครบก่อนนะคะ ลงทะเบียนขอหนังสือรับรอง โอเค ยังไงบ้าง เมื่อได้รับอนุมัติแล้ว ยืนยันคำร้องขอเพื่อCOE นะคะ เอกสาร COE ส่วนเรานี่ก็จะมีเราเลือกใช้บริการของ ASQ ซึ่งเราไปกักตัวเอง 15 วัน เมื่อได้รับการอนุมัติของ COE เพื่อที่จะเดินทางเข้าไทยแล้ว เราก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์โดยที่เรียกว่า Fit to Fly ซึ่งมีอายุ 72 ชั่วโมงก่อนเวลา ซึ่งเราจะต้อง ใช้ยื่นเวลาที่เรา ขึ้นเครื่องนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับสายการบินนะว่าเราจะต้องไปตรวจโควิด -19 หรือเปล่า ก็แล้วแต่สายการบินนั้นๆ ที่เราจะไปเราก็ศึกษาให้ดี อันนี้อ่านเบื้องต้นแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ข้าพเจ้ายินยอมแล้วก็ถัดไป เข้ามาหน้านี้แบบลงทะเบียนขอรับหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทยสำหรับผู้มีสัญชาติไทย เราก็เลือกประเทศเลย ไอซ์แลนด์พิมพ์หาเลย สถานเอกอัครราชทูต กรุงออสโลมีมาให้แล้วนะคะ กดลงทะเบียน ข้อตกลงความยินยอม ก็คือเราก็ยินยอมให้เขาใช้ข้อมูลของเรานะคะ ให้รัฐได้ดึงข้อมูลของเราไปใช้โดยรายละเอียดที่เราจะต้องยินยอมก็คือว่า เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และก็เงื่อนไขของการลงทะเบียนอย่างที่รายละเอียดที่เราได้อ่านไปแล้ว ถ้าเราไม่ยินยอมไม่ตกลงเราก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้ เราก็กดยืนยัน การลงทะเบียน ขอรับรองหนังสือรับรองราชการเดินทางเข้าไทยทางอากาศนะคะสำหรับผู้มีสัญชาติไทย ก็ มาเลยค่ะอ๋อ ข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้เราเริ่มกรอกได้เลย ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็กรอกนางสาว แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเว้นวรรคนะคะ เพียงแค่เคาะเดียวเนาะ เว้นวรรคแค่หนึ่งเว้นวรรคนะคะ สมมติชื่อนางพิกุล พิกุลเว้นวรรคหนึ่งวรรค แก้วงาม สมมตินะ แล้วก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือคำนำหน้าชื่อภาษาอังกฤษ ก็แล้วแต่เราว่าจะเป็นนางสาวหรือจะเป็น มิสเตอร์หรือมิสซิสเนาะ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลย ก็คืออันนี้ยังไงก็ต้องพิมพ์ แล้วก็พิมพ์ตาม ชื่อที่ตรงตามพาสปอร์ตนะคะ ก็คือชื่อแรกของเราอันนี้ ชื่อกลางถ้าใครไม่มีก็ ขีดไป ขีดอย่างนี้ไป ส่วนนามสกุลก็เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนอีเมลเราก็ใส่อีเมลไป วันเดือนปีเกิดนี่จะต้องเป็นปีคริสตศักราชนะคะ อย่างเช่นเกิดวันที่ 1 เดือนมกราปี 2020 ก็ต้องปีเป็นของปีคริสตศักราชไม่ใช่ปีไทยนะคะ แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนที่ไทยของเรานะคะ เราก็ใส่ แล้วก็ประเภทหนังสือเดินทาง ประเภทหนังสือเดินทางก็เป็นธรรมดา แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางก็เราก็ใช้ของพาสปอร์ตไทยนะคะ พิมพ์ไป AA อะไรก็ว่าไป ส่วนข้อมูลการติดต่อก็คือที่อยู่ที่ต่างประเทศเราอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็ใส่ไปนะ เป็นภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์มือถือในต่างประเทศนะคะ อันนี้เราก็จะต้องใส่เครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อที่จะแทนศูนย์ที่นำหน้าใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็รหัสประเทศของนั้นๆ อย่างเช่นประเทศไอซ์แลนด์นี่จะเป็นรหัส 354 เนาะ เราก็ใส่บวก 354 ไป แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เรา 6 กี่ตัวที่เราจะใช้ก็ตามไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีขีดระหว่างกลาง แบบนี้เป็นต้น อย่างนี้ไปเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นประมาณนี้เนาะเขาก็จะมีรายละเอียดสำหรับเกาหลีใต้ต้องเป็นยังไง สหรัฐอเมริกาเป็นยังไง ลองสังเกตดูว่าถ้าเรากรอกเอกสารถูกต้องเนี่ย มันจะมีติ๊กถูกสีเขียวอยู่ข้างหลังช่องที่เรากำลังกรอกนะคะ อย่างเช่นที่อยู่ต่างประเทศตรงเนี้ยยังเป็นกากบาทอยู่ คือยังไม่ถูกต้อง เราก็ต้องทำให้ถูกต้อง ส่วนข้อมูลติดต่อในประเทศไทย เราอยู่จังหวัดไหน เราอยู่กรุงเทพ อำเภอ อะไร search ได้ ที่อยู่ปัจจุบันที่ไทยก็พิมพ์ไปเลย เลขที่บ้านอะไร ซอยอะไร หมู่บ้านอะไร โทรศัพท์มือถือติดต่อได้ในประเทศไทย ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราไม่มีเบอร์มือถือที่ไทย เราก็ใส่ศูนย์นะคะ อันนี้เขาต้องใส่ศูนย์ มันถึงจะขึ้นติ๊กถูกสีเขียวข้างหลัง ถ้ายังไม่ถูกมันก็ยังเป็นตัวแดงอยู่เนาะ โอเค ผู้ที่สามารถติดต่อได้ในประเทศไทยก็ใครก็ได้นะคะ ตรงนี้พิมพ์ไป ญาติพ่อแม่พี่น้องของเราชื่อ มีนายมีนางสาวนำหน้า แล้วก็ทั้งชื่อแล้วก็ทั้งนามสกุลเต็มเลย แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของเขา หมายเลขโทรศัพท์ของเขา มีเบอร์อะไรบ้าง ถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์แบบเมื่อกี้ ถ้ามีก็ใส่ไป ก็ตามไป โอเค แล้วก็อีเมลของผู้ที่ติดต่อได้ก็คืออย่างเช่นของญาติเราอะนะคะ ส่วนตอนนี้เราจะอัปโหลดเอกสาร เราจะต้องอัปโหลดพาสปอร์ตที่เป็นพาสปอร์ตไทย อันนี้คือตัวอย่างของเขานะ เราอัปโหลดยังไงก็ไปนี่เลยค่ะ เราก็เข้าไปที่ browse file ได้ อันเนี้ยเข้าไป เข้าไปแล้วก็ถ้าเราถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปพาสปอร์ตเราทิ้งไว้เลยเนาะในมือถือหรือว่า หรือถ้าเราทำในคอมพิวเตอร์เราก็ทำได้นะเราก็ถ่ายรูปเราก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็กดเหมือนกัน browse file กดเข้าไป แล้วก็เข้าไปหา photo library เข้าไปเพราะเราถ่ายรูปไปแล้วอัปโหลดรูปก็ติ๊กไปที่รูปที่เราต้องการแล้วก็ add เข้าไป สมมุติอันนี้เป็นรูปหนังสือเดินทางนะ โอเค ที่สำคัญเลยที่ต้องทำเลยนะคะอันนี้คนนึกว่าเสร็จแล้วเขาบอกว่าที่สำคัญเลยจะต้องกดปุ่มที่เป็นลูกศรที่เป็นเหมือนมีขีดดำๆอยู่ข้างล่างแล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นนะคะซึ่งอันนี้เขามี เนี่ยค่ะเขา บอกว่ากรุณากดแนบเอกสาร กดที่ลูกเนี่ยค่ะตรงที่ปุ่มที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนที่อยู่ข้างๆรูปถังขยะตรงนี้ค่ะต้องกดบันทึกข้อมูลก่อนนะคะ ถ้าไม่กดมันก็จะยังไม่บันทึกให้นะ เราก็กดบันทึกไปบันทึก ตอนนี้เครื่องก็กำลังทำการอัปโหลดรูป ถ้าทำถูกต้องมันจะต้องอัปโหลดอย่างนี้นะคะถ้ายังไม่ได้กดตัวลูกศรที่ชี้ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอันนี้สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นมันก็จะหายไปแล้วเพราะเราอัปโหลดไปแล้วเนาะ ข้อมูลด้านสุขภาพเราเป็นโรคประจำตัวอะไรไหมถ้ามีเราก็ระบุ ยาที่ใช้เป็นประจำ ยาที่แพ้มีอะไรเราก็ระบุไปนะคะประวัติการเข้ารักษาในโรงพยาบาลข้อจำกัดด้านอาหารมีอะไรไหมเราระบุไปได้ ค่ะส่วนการรับหนังสือรับรองนะคะเราก็สามารถที่จะ รับได้จากที่เว็บไซต์นี้แหละค่ะส่วนการตรวจสอบผลนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์เดิมนี่แหละค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูตรวจสอบผลค่ะ ข้อปฏิบัติและ รับทราบก่อนเดินทางก็คือว่าเมื่อท่านได้รับการรับรองแล้วให้ท่านนำหนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศไทยซึ่งเราก็ต้องปริ้น นะคะออกมา ทุกอย่างต้องปริ้นออกมานะคะแล้วก็เราก็ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์ด้วยที่ชื่อว่า Fit to Fly หรือว่า Fit to Travel นะคะที่มีอายุไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง แล้วเราก็ต้องติดต่อสายการบินเพื่อรับ boarding pass ด้วยหรือแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่ตม.ส่วนสายการบินที่ต้องตรวจโควิดจริงๆเราก็แล้วแต่สายการบินนะคะต้องเช็คเอาอันนี้ก็สุดท้ายละ ข้อปฏิบัติเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยต้องเว้นระยะห่างส่วนบุคคลนะระยะห่างช่วงบุคคลแล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยกินอยู่ถูกสุขลักษณะ ล้างมือรักษาความสะอาดแล้วก็ที่สำคัญไปถึงเมืองไทยแล้วเราก็ต้องทำการกักตัวที่รัฐที่กำหนดไว้ 14 วันนะคะหรือว่าเราจะยอมรับเข้าพักตามเงื่อนไขและข้อกำหนด ของทางราชการ
พูดง่ายๆก็คือเสียเงินกักตัวเองกับโรงแรมนะคะ
ยอมรับการแจ้งญาติมิให้มาพบหรือรอรับที่สนามบิน เราก็ต้องไม่ให้ใครมารับที่สนามบินนะคะ สุดท้ายเราก็คือว่าเรายอมรับว่าข้อมูลทุกอย่างที่เรากรอกไปเนี่ยเป็นความจริง เราก็ยินยอมให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยใช้ข้อมูลของเรา แล้วข้าพเจ้า รับทราบข้อปฏิบัติเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยข้างต้นจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนมีโทษตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช 2558 เราก็กดยินยอม แล้วก็กดบันทึกนะคะ บันทึก กดบันทึกไป พอกดบันทึกไปแล้วก็คือเขาก็จะบอกว่าคำเตือน กรุณาตรวจสอบข้อมูลก่อนยืนยันการบันทึกข้อมูลทั้งนี้ เมื่อยืนยันการบันทึกข้อมูลแล้วจะไม่สามารถแก้ไขหรือลงทะเบียนได้จนกว่าการพิจารณาคำร้องที่ท่านส่งมาในครั้งนี้จะเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยกดยืนยัน กดยืนยันเข้าไป
บันทึกข้อมูลสำเร็จแล้ว แล้วเราจะได้รหัส 6 ตัวนะคะ ข้อความด้านล่างสีแดงนะคะ เขียนว่าสำคัญมาก คือว่าจะใช้เวลา พิจารณาอนุมัติเนี่ย 3 วันนะคะ หลังจากที่เราได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ เราก็ต้องอัปโหลดเอกสารทั้งตั๋วเครื่องบิน แล้วก็การจองโรงแรมของเรานะคะ ภายใน 15 วัน มิฉะนั้น ใบรับรองนี่จะเป็นโมฆะนะคะ แล้วก็ต้องขอใหม่เลย
พอเรายืนยันเสร็จแล้วนะคะ เรามาเช็คที่อีเมลของเรานะคะ
ถ้าการลงทะเบียนสำเร็จนะคะ เราจะได้รับ การยืนยันการลงทะเบียน ขอรับหนังสือรับรองเพื่อที่จะเดินทางกลับไทยนะคะ ซึ่งมาจากสถานเอกอัครราชทูตของประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะนะคะ จากเว็บไซต์เดิมเลยนะคะ ที่เราได้เข้าไปกรอกข้อมูลไว้แล้วนะคะ โดยไปที่เมนูตรวจสอบผลนะคะ ดังนี้เลยค่ะ
เข้ามาเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคนไทยกดไป เหมือนเดิมมันจะเข้ามาเหมือนเดิม จะให้ไปเหมือนเดิม เอายอมรับแล้วก็ถัดไป ก็คือนี่ค่ะมีเลยนี่ สีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรวจสอบผลการอนุมัติ
เข้ามาก็จะพิมพ์หมายเลขหนังสือเดินทาง ชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษ และรหัส 6 ตัวที่เราได้รับนะคะ กดค้นหา
รอการอนุมัตินะ คำร้องของท่านอยู่ในระหว่างการพิจารณา โอเค ส่งเรื่องส่งอะไรไปทุกอย่างแล้ว รอการอนุมัติ ตกลงค่ะ
ค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตรวจผลกันอีกทีนะคะ เราจะได้รับผลภายใน 3 วันเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนไทยที่อยากจะกลับไทยนะคะ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเราได้รับหนังสือรับรองแล้ว เดี๋ยวเราจะมากรอกรายละเอียดยังไงเพิ่มเติมกันอีกที
ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะของการกรอกแบบฟอร์มของ คนที่จองโรงแรมเองเพื่อที่จะไปกักตัวเองนะคะ หรือที่เรียกว่า ASQ นะคะ แล้วก็อาจจะมีคำแนะนำด้วยว่าการจองโรงแรมการจองตั๋วเนี่ย ควรจะเป็นแบบไหนจองอะไรก่อนดีนะคะ ก็ไปดูตามกันดูที่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะคะ